สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ผมห่างหายกันไปนานนะครับกับ คลิปรีวิวหนังสือการ์ตูนนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็น เจ้านี่เลย นะผมตาม ตามชื่อคลิปเลยอะนะครับเออ ไคจูหมายเลขแปดนะครับเอ่อเซต Special Edition นะครับเซตนี้ราคา หกร้อยบาทนะครับ ราคาปกนะ แต่ว่าอันนี้ผมสั่งในเว็บของ สยามอินเตอร์ นะครับ จะอยู่ราคา ห้าร้อยสี่สิบ แต่ว่า บวกค่าส่งอีก ห้าสิบ นะ ก็เป็น ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับอ่าแต่ว่าผมมีโค้ดส่วนลด ห้าสิบ บาทก็เลยส่งฟรีนะ ถามว่าโค้ดส่วนลดผมได้มาจากไหน โค้ดส่วนลดเนี่ยผมได้มาจากเอ่อวันพีซเซต เอ่อสกายเปียไอไอ box set box ที่สามอ่ะเออ box สกายเปียใช่ไหม box สามเออพีซเซตนั้นอ่ะ เหมือนทางสำนักพิมพ์เขาจะแบบ จัดส่งบล็อกให้ไม่ทันตามกำหนดเออเขาก็เลย ให้เออเป็นเขาเรียกว่า gift voucher แล้วกันเป็นโค้ดส่วนลดห้าสิบบาทอ่ามาให้ลูกค้าที่แบบสั่งวันพีซสกายเปียไปนะครับ box set สกายเปียโอเค ทำให้เซตนี้ผม ส่งฟรีครับผมเออห้าร้อยสี่สิบนะครับส่งฟรี เออเซตนี้ ความพิเศษของเซตนี้มันจะอยู่ที่นี่นะครับโปสการ์ดสามใบแล้วก็มีอะคริลิก นะถามว่าแพงไหม ราคาปกอ่ะเทียบราคาปกเลยหกร้อยราคาลดในเว็บ ห้าร้อยสี่สิบ รวม รวมส่งอีกห้าสิบถ้าไม่ใช่โค้ดส่วนลด เป็นห้าร้อยเก้าสิบก็ตีซะหกร้อยแล้วกันนะแม่งก็ ถามแพงไหมแพงครับ <laughs> แพงแพงมาก นะครับโอ้สามร้อยกว่าบาทก็พอแล้วจริง เออก็คือผมเอาตามหลักเลยผมห่างหายจากการซื้อไอ้พวกหนังสือการ์ตูนที่เป็นที่เป็นแบบ special อ่ะไปตั้งแต่ดาบพิฆาตอสูรเออ ดาบพิฆาตอสูรน่ะ ผมซื้อทุกทุกเซตเลยนะเว้ยตั้งแต่เล่มที่ยี่สิบจนถึงเล่มที่ยี่สิบสามอ่ะที่มันจะเป็น box set เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ box set ที่มันจะเป็นเซตแบบมีของ limited เออประมาณนั้น ผมซื้อตั้งแต่เซตที่ยี่สิบเลยไอ้ชุดอ่าเล่มที่ยี่สิบเลย หลังจากนั้นก็ ไม่ได้ซื้อเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น special ของมหาเวทหรือไม่ก็ ไอไคจูเนี่ยมันจะมี special เล่มเล่มห้ากับเล่มหกใช่ไหม เออก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับซื้อแค่เล่มทั่วไป แต่ไอ special เล่มแปดเนี่ยไม่รู้ผมนึกไงผมซื้อหรือหรือมันเป็นเพราะโปสการ์ดก็ไม่รู้นะ <laughs> เพราะว่าไอเล่มห้ากับเล่มหกอ่ะ มันไม่มีโปสการ์ดนะส่วนเล่มเจ็ดไม่มี special นะเล่มเจ็ดเป็นแค่เล่มเปล่าๆอย่างผมว่าสิ่งที่ล่อล่อให้ผมซื้อก็คือคงจะเป็นโปสการ์ดนะเพราะผมเป็น เป็นสายบ้าโปสการ์ดบ้าการ์ดอะไรไม่อยู่แล้ว <laughs> อ่ะก็จะได้โปสการ์ดไปเลยสามใบนะแล้วก็อะคริลิกแล้วก็กล่องอันนี้หนังสือหนึ่งเล่ม นะครับแล้วก็ สำหรับใครที่ เขาเรียกว่าสั่งสั่งเร็วแล้วกัน สั่งเร็วกับทางเว็บของสยามอินเตอร์ นะครับไม่ว่าจะเป็น เซตนี้นะ หรือว่าจะเป็นเซตเล่มเปล่าๆอ่ะก็จะได้โปสการ์ดใบนี้ไป นะครับอ่า โปสการ์ดก็เป็น เหมือนกับปกนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ผมได้ที่คั่นหนังสือมาด้วย อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมา เอ่อ แกะไอ้เจ้าเซตนี้กันดีกว่า โอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ คือเขาแพ็คไว้ดีมากเลยนะ เขาแพ็คไว้แบบ โอ้โห คือแน่นหนามาก <laughs> นะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า อ๋อ นี่มันเป็นกล่องเหมือนกล่องใส่หนังสือใช่ไหมอ๋อ ไม่ใช่ กล่องไอ้นี่ เอ้ยเอ้ย กล่องไม่เห็น กล่องใส่อะคริลิก เออ ใช่ไหม อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูพระเอกของของงานก่อนดีกว่า เดี๋ยวหนังสือกับ ไอ้ปกอันนี้เดี๋ยวค่อยไว้ อ่ะ เดี๋ยวไว้ก่อน เออ เดี๋ยวค่อยไว้ <laughs> ก็ในนี้ก็น่าจะมี เอ่อ ตัวอะคริลิกเนาะ แล้วก็ตัวของโปสการ์ดนะครับ โอ้เขาก็แพ็คไว้ดีเกิน คือติดสกอตเทป ทุกสัดส่วนนะครับ โอเคก็ดีแล้วแหละ อ่ะ แกะออก ปึ๊บนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลย นี่กล่องเอาไว้ก่อน อ่ะ โอ้โห แม่ง พอผมกรีดปุ๊บ แม่งก็จะกลายเป็นของมือสองแล้ว <laughs> โอเค นะครับ อันนี้โปสการ์ด อุ้ย ใส่ซองให้ด้วยอ่ะ ผมดึงมาแล้วครับ ตรง ปึ๊บ อ่ะ อันนี้จะเป็น ฐานไว้แบบวางอะคริลิก อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอะคริลิกนะครับ เดี๋ยวขอแกะดูหน่อย ผมไม่เคยซื้อเซตที่เป็นอะคริลิกมาก่อนเลยนะ นี่คือครั้งแรกนะครับ อืม ไม่ว่าจะเรื่องไหนนะครับ นี่คือครั้งแรกของผมนะ อ่ะ โอเคครับ ได้มาแล้ว อ๋อ อะคริลิก เป็นอย่างนี้ ติดอีกเหรอ อ่ะ อย่าให้หล่นนะครับ หล่นแตกนะครับ หล่นนี่แตกเลยนะ อ่า นะครับผม โอ้โห คือตั้งโชว์อย่างเดียว มีห้าร้อยกว่าบาท หกร้อยเลยเนี่ย ไอแผ่นเนี้ย <laughs> นะครับ อ่า ส่วนนี้โปสการ์ดนะครับ สามใบ ถ้าไม่ครบนะ ทักไลน์ต่อว่าเลยนะ <laughs> อ่า นะครับ โปสการ์ดทั้งสามใบ เดี๋ยวผมคงจะไปแยกกันอะ ไปแยกใส่ไอซองเนี่ย ผมมีซองของผมแล้วไง ไอซองไว้ใส่โปสการ์ดผมมี เดี๋ยวค่อยไปแยก อ่ะ นี่นะครับ โอ้โห หมดนี่หกร้อยเหรอ แพงนะ <laughs> โอเคครับ ชัดนะ ข้างหลังไม่มีอะไรขาวๆนะครับ อืม ประมาณนี้ นะ นี่ก็แบบนี้ อุ้ย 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 ดังป๊อกเลย ไม่เป็นไร ไม่แตก <laughs> โอ้ย โลกจัด อ่ะ ประมาณนี้นะผมนี่ก็ตัวอะคริลิก ก็เดี๋ยวต้องใส่ไอ้รูๆเนี่ยตรงนี้เนาะ เนี่ยตั้งโชว์ข้างหลังไม่มีอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวหนังสือกันบ้าง อ่ะ หนังสือนะครับ ก็จะเป็น รูปเล่มแบบใหม่นะครับ เขาเปลี่ยนรูปเล่มตั้งแต่เล่มเจ็ดแล้วนะครับ เป็นแบบบางๆนะครับ <laughs> ก็ อันนี้ข้อเสียของค่ายนี้เลยนะ ข้อเสียของสยามอินเตอร์คือแม่งชอบเปลี่ยนรูปเล่มกลางทางเว้ย ระหว่างที่เรากำลังเก็บสะสมอยู่ แล้วคุณลองคิดดูนะว่า ใครที่เป็นสายสะสมหนังสือการ์ตูนน่าจะเข้าใจนะว่าเวลามันเรียงบนชั้นวาง แล้วรูปเล่มมันไม่เท่ากันอะมันไม่สวย เออ พอไม่สวยปุ๊บ กูก็ต้องซื้อใหม่ แล้วไอ้เล่มเก่าก็ต้องขายทิ้งไง ตาม step นะครับ ค่ายนี้ผม สยามอินเตอร์ ไอ้เรื่องราคากับเนื้อเอ่อเนื้อกระดาษอะ ผมไม่ติดนะค่ายนี้ ค่ายนี้คือเขาขึ้นราคานะครับ บางเรื่องเขาขึ้นราคา แต่กระดาษเขาเปลี่ยนด้วย อ่า อันนี้ผมไม่ติด แต่บางค่ายเนี่ย ขึ้นแต่ราคาปกนะ กระดาษเหมือนเดิมเลย สิบปีอยู่ยังไง อยู่ อยู่อย่างนั้นเลยนะ <laughs> ไม่ ไม่ขอเอ่ยว่าค่ายไหนนะ ตอนนี้ร้อยสิบห้าบาทแล้ว <laughs> นะครับ เออ แต่ค่ายเนี้ย กระดาษเขาเปลี่ยน ขึ้นราคาจริง แต่เปลี่ยนกระดาษ อ่ะ รูปเล่มสวยขึ้น อ่า นะครับ แต่ข้อเสียคือ ชอบเปลี่ยนรูป ชอบเปลี่ยนรูปเล่มอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงไม่ทำแบบ รูปเล่มเดียวให้มันไปจนจบก่อนก็ได้ แล้วค่อยรีใหม่ ถ้าจะเปลี่ยนรูปเล่มอ่ะ เออ ค่อยรีเล่มหนึ่งใหม่ คือให้แม่งจบไปก่อน แม่งก็ไม่ทำ แม่งรีกลางทาง นะครับ ค่ายเนี้ยหลายเรื่องเลยเป็นบ่อยมาก ไคจูก็เป็นนะครับ เล่มหนึ่งถึงหกนี่หนาปึกเลย พอเล่มเจ็ดปุ๊บ โอ้โห บางรีบมาเลย โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อหาข้างในกันนะ อันนี้ผมแกะมาจากเซลล์ละ อ่า ข้างในนะครับ เนื้อเรื่องมันถึงไหนวะ ผมจำไม่ได้แล้ว แม่ง ห่างจากเล่มเจ็ดนานเกินลืมเนื้อเรื่องแล้ว สู้กับ ไอ้ ไอ้หมายเลขเก้าหรอวะจำไม่ได้นะ <laughs> นี่นะ อ่ะ อืม ปกแม่งสวยอ่ะ ปกเล่มแปดเนี่ยสวย ผมชอบมาก เท่จัด นี่นะครับ พระเอก อ่ะ เดี๋ยวเปิดมาก็รู้ สปอย โอ้ หน้าสี อืม เออ มัน เออ ใช่ มันสู้เสร็จไปแล้วนี่หว่าใช่ปะ เหมือนสู้ไปหมายเลขเก้าเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวอ่านดูก็น่าจะจำเนื้อเรื่องได้ครับ เปิดไป สปอย คร่าวๆ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมลืมไป <laughs> มันเป็นปกหุ้มนะ อ่ะ ปกหุ้มก็ เหมือนกันแหละ เออ กับปก อันเนี้ยนะครับ ที่มันจะมีคำว่า special อะไรต่างๆ ก็ เราก็เก็บนะครับ อืม เก็บแบบนี้ใช่ไหม คลุมแบบนี้ นี่ แล้วก็ เอาไปใส่อะไรนะ ซองเหมือนเดิม นะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ เออไคจูหมายเลขแปด Special นะครับ ตอนนี้ก็ยังหาซื้อได้อยู่ที่เอ่อเว็บสยามอินเตอร์ แล้วก็ เอ่อ สัปดาห์งานหนังสือไม่แน่ใจว่าขายไหม แต่น่าจะขายแหละนะครับ สัปดาห์งานหนังสือแล้วก็ตามร้านทั่วไปนะครับ ก็น่าจะมีเนาะในช็อปปง Shopee นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ